อันนี้เป็นหอยทอด feel ที่เป็นคล้ายๆออส่วนเป็นแป้งนิ่มเขาใช้น้ำมันหมูแล้วก็ไข่เป็ดที่นี่เขาบอกว่าหอยใหญ่ ดูดิทุกคนใหญ่มาก จานนี้นะครับราคา60 บาทเป็นแบบพิเศษอีกหนึ่งเมนูเด็ดของเมืองแปดริ้วคือก๋วยเตี๋ยวหลอดลุงตีนั่นเองโอ้โหดูดิ โคตรน่ากิน อีกหนึ่งร้านอร่อยเด็ดของเมืองแปดริ้วนะครับคือนี่เลยแปดริ้วขนมจีนเส้นสดน้ำยาปูชุดนี้80 บาทนะทุกคน ร้านเล้งกี่สามย่านร้านนี้เขามีเมนูเด็ดคือราดหน้ากุ้งแม่น้ำ1ตัวแล้วก็มีราดหน้าหมูราดหน้าเนื้ออากาศร้อนๆแบบนี้เราจะต้องมาหาเครื่องดื่มสดชื่นแบบเก่าแก่กินร้านกิมโรงคั่วกาแฟเขาจะใช้เป็นกาแฟโรบัสต้าแค่ได้กลิ่นก็คือหอมมากทุกคนเมนูเด็ดที่ห้ามพลาดของเมืองแปดริ้วห่อหมกรีบสั่งประดิษฐ์โภชนามันอร่อยมากเด็ดมากร้านนี้เขาขายมา100 ปีแล้วนะทุกคน ก๋วยจั๊บตักหมอเป็นก๋วยจั๊บแบบน้ำข้นเขาดังเรื่องหมูกรอบนะทุกคนดูหน้าตาดิน่ากินมากๆมีความมันอะแทรกอยู่ข้างในแต่ว่ามันนุ่มแต่ยังคงความกรอบอยู่ สวัสดีครับเพื่อนๆชอบไปกินไปเที่ยวตอนนี้วุฒิอยู่ที่เมืองแปดริ้วฉะเชิงเทราวันนี้วุฒิจะพาทุกๆคนไปชิมร้านอร่อยเด็ดของเมืองแปดริ้วจะมีร้านไหนที่น่ากินและน่าอร่อยบ้างตามมาเลย และตอนนี้วุฒิอยู่ที่ร้านหอยทอดปราณีนะครับเป็นสูตรโบราณเขาขายมายาวนานกว่า80 ปีเดี๋ยวเราจะพาไปดูความน่ากินความน่าอร่อยของหอยทอดสูตรโบราณเจ้านี้กันฮะอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับคือปกติถ้ากระทะหอยทอดที่เราเห็นทั่วไปเนี่ยจะเป็นวงกลมใช่ไหมแต่ว่าที่เนี่ยเขาเป็นแบบกระทะสี่เหลี่ยมก็มีความเก๋ไปอีกแบบแล้วก็จากเท่าที่สังเกตเนี่ยคือแป้งปกติทั่วไปจะเป็นแบบ feel กรอบๆใช่ไหมอันนี้เป็นหอยทอด feel ที่เป็นคล้ายๆออส่วนเป็นแป้งนิ่มนี่ที่สำคัญเลยเขาใช้น้ำมันหมูแล้วก็ไข่เป็ดแล้วก็นี่เลยมีกระเทียมเจียวด้วยโอ้โหน่าทานมากๆ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่ารสชาติจะเด็ดขนาดไหนขายมาตั้ง80 ปีแล้วมาแล้วทุกคน โอ้โห น่ากินโคตรๆ นี่จานนี้นะครับราคา60 บาทเป็นแบบพิเศษถ้าธรรมดาเนี่ย50 บาท มีเครื่องปรุงแค่แบบนี้นะทุกคนอย่าถามหาซอส เพราะว่าปกติทั่วไปเนี่ยเราจะกินหอยทอดที่มีซอสใช่ไหมที่นี่เขาไม่มีสูตรโบราณเขาไม่มีซอสที่นี่เขาบอกว่าหอยใหญ่ ดูดิทุกคนใหญ่มาก เดี๋ยวเราชิม หอยเด้งหอยเด้ง เป็นหอยสดที่แบบแกะกันสดๆแล้วก็เอามาทำเลยไม่ได้แบบเป็นหอยแช่ฟรีซคือหอยสดมากหอยเด้งนี่อันนี้คือเป็น feel แป้งแบบที่ไม่ใช่เป็นหอยทอดแป้งกรอบเป็นแป้งนิ่มนี่ แป้งนุ่มแล้วก็แบบมันจะ feel หนึบๆคล้ายๆอ้อส่วนแหละแต่ว่าคือก็เป็นอีก feel หนึ่งของการกินหอยทอดที่ไม่ใช่แบบหอยทอดแบบแป้งกรอบรับรองว่าหากินที่ไหนไม่ได้นะแบบเนี้ย และนี่ก็คืออีกร้านอร่อยของเมืองแปดริ้วนะครับคือร้านปราณีหอยทอดสูตรโบราณนั่นเองร้านเขาเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึงบ่าย 2 ครึ่งนะครับใครที่อยากจะมากินแบบวูดดี้นะครับต้องดูเวลากันสักหน่อยเพราะว่าร้านเขาเปิดแค่ 10 โมงถึงบ่าย 2 ครึ่งถ้าเกิดมาหลังจากนี้นะอาจจะหมดก็ได้ใครที่อยากจะมาชิมหอยทอด feel แบบไม่ใช่แป้งกรอบแบบนี้และรสชาติอร่อยแบบนี้แบบไม่มีซอสก็มาชิมกันได้นะครับที่ร้านปราณีหอยทอดสูตรโบราณครับ และอีกหนึ่งร้านเด็ดที่ต้องห้ามพลาดของเมืองแปดริ้วนะครับคือนี่เลยลุงตีก๋วยเตี๋ยวหลอดจะน่ากินน่าอร่อยขนาดไหน ดูกัน และนี่เลยทุกคนอีกหนึ่งเมนูเด็ดของเมืองแปดริ้วคือก๋วยเตี๋ยวหลอดลุงตีนั่นเองโอ้โหดูดิ โคตรน่ากิน ร้านลุงตีเนี่ยเขาขายมา10 กว่าปีแล้วนะทุกคนแต่ก่อนเนี่ยเขาแจกชาวบ้านแบบให้ชิมแต่พอชาวบ้านบอกว่าอร่อยเขาก็เลยออกมาทำขายชามนี้แค่50 บาทเองนะทุกคนในนี้จะมี2เส้นเส้นใหญ่แล้วก็เส้นหมี่นะครับทุกคนมีเต้าหู้ทอดดาวยั่วของเราคือกากหมูนี่เลยทุกคนหมูสับผัดกับเชโป๊ปรุงรสแบบทีเด็ดของร้านลุงตีเขาเลยโหเดี๋ยวเราจะลองชิมหมูสับนะ โอ้โห อร่อยและนี่เลยทุกคน ข้าวเกรียบปลานี่คืออีกหนึ่งสูตรเด็ดที่เขาบอกว่าเป็นเครื่องเคียงของร้านลุงตีที่ใครสั่งก๋วยเตี๋ยวหลอดเนี่ยจะต้องมีทีเด็ดตัวเนี้ยที่เป็นเครื่องเคียงไปกินคู่กันเดี๋ยวเราจะลองชิมแบบข้าวเกรียบปลาแบบเปล่าๆ กรอบหอมอร่อย นี่เดี๋ยวเราจะชิมนะทุกคน แต่ละวัตถุดิบอร่อยอยู่แล้ว พอกินกับเส้น มันมีความกลมกล่อมเข้ากันปกติเวลากินก๋วยเตี๋ยวหลอดเนี่ยความชอบของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันเนาะบางคนก็ชอบแบบน้ำน้อยบางคนก็ชอบแบบน้ำเจิงๆอย่างวูดดี้เนี่ยชอบแบบน้ำเจิงๆแบบเยอะๆหน่อยคือถ้าเกิดใครชอบแบบไหนบอกลุงตีเขาได้เลยว่าจะแบบน้ำน้อยน้ำมากคืออร่อยเหมือนกันหมดแล้วแต่ความชอบ คำนี้แบบจุกๆเลย อร่อยเด็ดเวอร์ ใช้คำว่าของดีเมืองแปดริ้วได้และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านอร่อยของเมืองแปดริ้วนะทุกคนคือร้านลุงตีก๋วยเตี๋ยวหลอดเขาอยู่ตรงนี้เองตรงข้ามศาลเจ้าแม่กวนอิมลอยน้ำร้านเขาเปิดแต่ 10 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็นนะครับใครที่จะมากินแบบวูดดี้เนี่ยมาลองความอร่อยก๋วยเตี๋ยวหลอดของลุงตีเนี่ยมากันได้เลยครับที่นี่รับรองว่าอร่อยเด็ด และตอนนี้นะครับเราอยู่อีกหนึ่งร้านอร่อยเด็ดของเมืองแปดริ้วนะครับคือนี่เลยแปดริ้วขนมจีนเส้นสดน้ำยาปู เดี๋ยวเราจะพาไปชิมเมนูขนมจีนน้ำยาปู ว่าจะอร่อยเด็ดขนาดไหนตามมาเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามีเมนูอะไรบ้าง นี่เลยหม้อแรก น้ำพริก เขียวหวานไก่ น้ำยากะทิ
น้ำยาปู
น้ำยาปู
แกงเนื้อ
อันนี้แกงเนื้อนะครับ แล้วก็ข้าวซอย เขามีน้ำยาป่า แล้วก็น้ำเงี้ยวด้วย โอ้โห เรียกว่ามีหลายเมนูมาก เป็นขนมจีนเส้นสดที่โรยกันสดๆ แล้วก็เอามาเสิร์ฟลูกค้าเลยทุกคน เรียกว่าคือไม่มีตกค้างแล้วก็สดใหม่ทุกจานแน่นอน เขามีบาร์ผัก ใครอยากจะกินผักแบบไหนก็หยิบได้เลย นี่เลย
น้ำยาปูมาแล้วครับ
มาแล้วโอ้โห คุณพี่เฮียหนุ่มเขาเสิร์ฟเองกับมือนะดูดิทุกคน เราสั่งไปน้ำยาปู จานนี้ชุดนี้ 80 บาทนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาชิม น้ำยาเขาก่อน น้ำยาปูมีความเข้มข้นแต่ว่าไม่เผ็ดมาก คือถ้าเกิดคนไม่ชอบทานเผ็ดเนี่ยทานได้ปูเยอะมากๆ ด้วยความที่มันเป็นขนมจีนเส้นสดที่ทำสดๆใหม่ๆ รสชาติมันแบบดีมาก คือนุ่มแบบไม่แข็งเลยอ่ะ แล้วก็ กินเข้าไปนะ มันมีกลิ่นเครื่องเทศที่แบบโอ้โหคละคลุ้งอยู่ในปาก แล้วก็เนื้อปูคือสดไม่เหม็นคาวเลย คือแบบสดแล้วก็หวานอร่อยมาก ที่นี่นะทุกคนนอกจากเขาจะทำขนมจีนเส้นสดแบบสดใหม่แล้ว เขายังตำเครื่องแกงเองด้วย ถึงว่ารสชาติมันแบบโอ้โห มีแต่เครื่องเทศอะคือหอมฟุ้งทั่วปากเลย และนี่ก็คือร้านแปดริ้วขนมจีนเส้นสด โดยเฉพาะเมนูนี้เลย ขนมจีนน้ำยาปูวุตตี้บอกเลยว่าเด็ดมาก อีกหนึ่งร้านเด็ดที่ห้ามพลาดนะครับของเมืองแปดริ้วนั่นคือนี่เลย ร้านเล้งกี่สามย่านปกติเขาอยู่ที่สามย่านนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาย้ายกลับมาที่บ้านเกิดที่เมืองแปดริ้ว และร้านนี้เขามีเมนูเด็ดคือราดหน้า เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันว่าจะน่ากินและก็น่าอร่อยขนาดไหนตามมาเลยครับ ถ้ามาถึงแล้วทุกคนเขาจะมีนี่เลยบัตรคิวสำหรับเป็นคิวที่จะใช้ในการทำอาหาร เมนูที่นี่ยอดฮิตก็คือเป็นราดหน้านะฮะเราก็จะสั่งราดหน้าหมูราดหน้าเนื้อ แล้วก็ราดหน้ากุ้งแม่น้ำ1ตัว 380 บาท ที่นี่เขาบอกว่าต้องสั่งให้หมดจบในคราวเดียว เพราะว่าถ้าเกิดสั่งหลายต่อเนี่ยมันต้องเริ่มคิวใหม่ เราขอเขียนเมนูกัน มาแล้วทุกคน โอ้โห นี่คือ ราดหน้ากุ้งแม่น้ำ1ตัว จานนี้ 380 บาทนะทุกคน น่ากินมากๆ เราสั่งทั้งหมด3จานก็มีราดหน้ากุ้งแม่น้ำ1ตัวเขาจะมี 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัวนะ แล้วแต่ว่าเราชอบกี่ตัวก็สั่งไปเลย แล้วก็มีราดหน้าหมู ราดหน้าเนื้อ กุ้งแม่น้ำ1ตัวก็จะได้กุ้งมา 1 ตัวแบบแน่นๆจุกๆตัวใหญ่ๆแบบนี้ texture ก็ดูน่ากินมีความติดกระทะหน่อยๆเท่าที่ดมก็คือมีกลิ่นไหม้ของกระทะก็คือเป็น signature เลย แล้วก็ที่เนี้ยเขามีคนผัดเส้นแค่คนเดียวนะทุกคนที่จะได้แบบเส้นแบบมีความน่ากินแบบนี้เดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่าความอร่อยมันจะแบบอลังการขนาดไหนเหมือนกุ้งหรือเปล่า รสชาติเนี่ยจะออกไปทางเค็มหน่อยๆ คือถ้าเกิดใครชอบแบบเค็มๆหวานๆก็คืออันเนี้ยชอบเลย นี่ น้ำราดหน้าเขาเคลือบกับตัวเส้นทำให้ มีความอร่อยกลมกล่อมแบบคือดีอะจิ้มทีเด็ดของเราคือกุ้งแม่น้ำว่าจะสดจะเด้งขนาดไหน ดูดิทุกคนนะครับให้ดูเนื้อ อันนี้คือกุ้งแม่น้ำบางปะกงเลยทีเดียว เนื้อมันแบบสดมากอะ โคตรสด เด้ง หวาน อร่อยมาก เราสั่งมา3จาน ทุกจานก็น่าจะมีเบสที่มันเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะไปชิมหมูว่าหมูมันจะ เด้งอร่อยไหม นี่เลยมันคือราดหน้าหมูนี่หมูเขาแบบมีเยอะนะทุกคน หมูเป็น feel แบบ หมูหมักนุ่มๆ คือรสชาติของแบบมีความพริกไทยหน่อยๆซึมเข้าไปอยู่ในหมูอะคือรสชาติดีแล้วก็คือหมูนุ่มมากๆ อร่อย และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดของเมืองแปดริ้วนะครับ ร้านราดหน้าเล่งกี่สามย่าน ที่เขาย้ายจากสามย่านมาอยู่ที่บ้านเกิดของเขาคือฉะเชิงเทรานั่นเองสำหรับใครที่ชอบทานราดหน้าหรือเป็นคอราดหน้าเนี่ยแล้วก็ชอบรสชาติที่เป็นแบบสไตล์ดั้งเดิมแบบจีน original แบบไม่ต้องปรุง ถ้าเกิดชอบแบบเนี้ยคือร้านเนี้ยคือเหมาะ เพราะว่าคือเป็นรสชาติที่โบราณโบราณแบบไม่ต้องปรุงมีความกลมกล่อมในตัวอยู่แล้ว ส่วนตัวเส้นเขาเป็นอีกหนึ่งทีเด็ดนะครับที่มีแม่ครัวทำแค่คนเดียวกว่าจะออกมาแต่ละจานก็คือแบบโหต้องใช้ความพิถีพิถันในการทำมาก ร้านเขาเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับใครที่เป็นคอราดหน้าต้องห้ามพลาดร้านนี้เรียกว่าเด็ด อากาศร้อนๆแบบนี้เราจะต้องมาหาเครื่องดื่มสดชื่นแบบเก่าแก่กินเรามานี่เลยร้านกิมโรงคั่วกาแฟที่เขาเนี่ยจะขายกาแฟเก่าแก่โบราณมา 40 กว่าปี แต่ว่าเพิ่มเป็นกาแฟสดเนี่ยประมาณ 6 ปี เดี๋ยวเราจะสั่งเมนูที่เราชอบกินมาก เดี๋ยวผมขอโอเลี้ยง1แก้วนะครับ เมนูโอเลี้ยงคือเมนูที่เราชอบ เขาจะใช้เป็นกาแฟโรบัสต้าใช่ไหมครับโหแค่ได้กลิ่นก็คือหอมมากทุกคน โห คือสีเข้มข้นกลิ่นเนี่ยคือหอมมากๆทุกคน แก้วนี้กี่บาทครับเนี่ย
25 บาทค่ะ
โห ดูสีดิแค่สีก็รู้แล้วว่ามันต้องอร่อยมาก เดี๋ยวเราชิม เฮ้ย อร่อยมาก เป็นโอเลี้ยงที่อร่อยมากๆ คือเราอะสายโอเลี้ยงอยู่แล้วอันนี้คือเขาชงแบบไม่หวานเกินไปที่สำคัญคือไม่ขมกาแฟเกินไปเพราะเราเป็นคนไม่ชอบกินกาแฟแบบไม่ชอบมากอะแต่อันนี้คือดีมากนี่เลยทุกคนกิมโรงคั่วกาแฟเป็นกาแฟโบราณเก่าแก่ที่แบบเขาขายส่งทั่วประเทศโหเป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดที่ทุกคนต้องมา นี่คือเมล็ดกาแฟนี่เขาส่งออกทั่วประเทศเลยนะ เขาเปิดแต่ตี 5นะทุกคนปิด3 โมงใครที่อยากจะหาเครื่องดื่มเด็ดๆที่เป็นกาแฟแบบโอ้โหรสดีรสเด็ดมากต้องมาที่นี่เลยกิมโรงคั่วกาแฟรับรองว่าเด็ดจริงๆครับ นี่เลยทุกคนเป็นอีกหนึ่งร้านที่มีเมนูเด็ดที่ห้ามพลาดของเมืองแปดริ้วคือห่อหมกรีบสั่งอยู่ที่ร้านนี้เลยประดิษฐ์โภชนาที่ทำไมถึงต้องรีบสั่งเพราะว่ามันอร่อยมากเด็ดมากคือถ้าเกิดใครมาต้องรีบสั่งเพราะมันหมดเร็วมากแต่คือโชคดีมากที่ว่ามันยังไม่หมดเราก็เลยจะมาสั่งแล้วก็มาชิมดูว่ามันเด็ดอร่อยขนาดไหน ที่นี่เขาจะใช้เป็นเนื้อปลาช่อนนานะทุกคนแล้วก็จะมี ตัวฐานเนี่ยจะเป็นมีใบยอใบโหระพาแล้วก็กะหล่ำปีห่อละ70 บาทเดี๋ยวเราจะมาดูหน้าตากันว่าจะน่ากินน่าอร่อยแล้วก็ทำไมมันต้องถึงรีบสั่งมันหมดเร็วขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยวรอดู นี่เลยทุกคนมาแล้วห่อหมกปลาช่อนนาข้างล่างเป็นใบยอที่เราสั่งมานี่เราให้ดู texture เขาบอกว่ามันเด็ดมากใครที่มาร้านนี้ต้องแบบต้องสั่งนี่เราให้ดู เนื้อ เขาบอกว่าที่เนี้ย ข้างในอ่ะมันจะมีเนื้อเป็นตอนๆที่ยังแบบ ไม่บดอ่ะดูดิมันก็มีเป็นตอนๆอยู่นะร้านนี้เขาขายมา100 ปีแล้วนะทุกคน โอ้ยดูดิ
ขายมาแต่2477ค่ะ
รู้แล้วว่าทำไมถึงต้องรีบสั่ง มันอร่อยมากเลยอ่ะ แล้วก็ มีความหอมของเครื่องเทศ แล้วที่บอกว่าปลาเป็นตอนๆตอนเคี้ยวมันเป็นตอนๆจริงๆปกติ ปลาช่อนเนี่ยมันจะมีก้างเยอะใช่ปะนี่ไม่มีก้างเลย อร่อยมาก ดูดิทุกคนปลาเป็นตอนๆอยู่เลยคือมันอร่อยมาก เครื่องแกงเนี่ยเข้มข้น รสชาตินี่คือไม่มีโดดไปทางไหนคือกลมกล่อมละมุนแบบดีมากเผ็ดกำลังดีไม่เผ็ดเกินไปที่สำคัญคือใบยออ่อนแล้วก็ไม่ขมเลยอร่อยมากๆและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูเด็ดคือห่อหมกรีบสั่งที่ร้านประดิษฐ์โภชนาเขาเปิดขายแต่9โมงถึง6โมงเย็นนะทุกคนห่อละ70 บาทเขามีแบบไอตัวฐานนะให้เลือกก็มีใบโหระพามีใบยอมีกะหล่ำปี เรียกว่าเด็ดมากใครที่มาเมืองแปดริ้วต้องห้ามพลาดครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดที่ต้องห้ามพลาดที่เมืองแปดริ้วนะครับนั่นคือก๋วยจั๊บตักหมอนี่เลยเขาขายข้าวหมูกรอบกระเพาะปลาแล้วก็ก๋วยจั๊บเดี๋ยววันนี้เราจะสั่งก๋วยจั๊บมาทาน1ชามว่าจะเด็ดขนาดไหนเขาขายไปยาวนานเกือบ40 ปีทุกคนว่าหน้าตาจะเป็นไง นี่ทุกคนมาแล้วก๋วยจั๊บที่เราสั่งไปโห หน้าตาโคตรน่ากินที่นี่เขาจะเป็นก๋วยจั๊บแบบน้ำข้นนะทุกคนไม่ใช่น้ำใสเขาดังเรื่องหมูกรอบนะทุกคนดูหน้าตาดิน่ากินมากๆในนี้ก็จะมีเลือดหมูแดงเครื่องในหมูนะทุกคนมีไข่ครึ่งฟองที่ขาดไม่ได้คือเต้าหู้นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาชิมน้ำซุปกันนะเขาบอกว่า เด็ด น้ำซุปคือตอนตักขึ้นมาคือมีกลิ่นหอมนะหอมเครื่องเทศแล้วก็น้ำซุปจะออกไปทางหวานหน่อยๆแล้วก็มีความกลมกล่อม ใช้คำว่าอร่อยได้เดี๋ยวเราจะมาชิมตัวเด็ดของก๋วยจั๊บถ้วยนี้นะคือหมูกรอบ ดูหน้าตาดิโคตรน่ากิน อยากให้ได้ยินเสียงอะ ขนาดแช่อยู่ในน้ำยังมีความกรอบอยู่เลยมันจะมีแบบมีความมันอะแทรกอยู่ข้างในแต่ว่า มันนุ่มแต่ยังคงความกรอบอยู่ต้องบอกเลยว่าก๋วยจั๊บตักหมอร้านนี้เด็ดมากแต่นอกจากนี้เขายังมีนี่เลย ข้าวหมูกรอบแล้วก็กระเพาะปลาที่เป็นเมนูเด็ดเดี๋ยวเราสั่ง นี่เลยทุกคนอีก2เมนูเด็ดของร้านก๋วยจั๊บตักมอก็คือข้าวหมูกรอบกับกระเพาะปลาเดี๋ยวเราจะมาชิม มันจะอร่อยขนาดไหน ซอสเขาก็จะแบบมีความเปรี้ยวๆหวานๆหน่อย มันจะไม่เหมือนแบบ ซอสหมูกรอบทั่วไปที่แบบออกหวานๆใช่ไหมอันนี้จะคือนำไปทางเปรี้ยว อร่อยทุกคนที่มันอร่อยเพราะว่าคือหมูกรอบเขาดีมากคือจะกินกับอะไรก็อร่อยนี่เดี๋ยวต่อไปเรามาชิมกระเพาะปลาที่เป็นเมนูเด็ดเมนูหนึ่งของเขา ในจานนี้ก็จะมีไข่ นี่เลยกระเพาะปลามีหน่อไม้แล้วก็มีเห็ดแล้วก็มีเลือดนะทุกคน อันแรกเลยคือหอมมีความกลิ่นหอมของเห็ดหอมอะ แล้วก็น้ำแบบคือเข้มข้นกำลังดีรสชาติกลมกล่อมไม่มีอะไรโดดออกมาแล้วก็มีกลิ่นเครื่องเทศเบาๆนี่ กระเพาะปลา กระเพาะปลาดีนะ ไม่เหนียวนุ่มรสชาติของน้ำซุปเนี่ยมันซึมเข้าไปในกระเพาะปลา เด็ด และทั้งหมดนี้ก็คือร้านเด็ดของเมืองแปดริ้วฉะเชิงเทราที่วูดดี้คัดมาให้แล้วว่ามันแบบเด็ดจริงๆใครที่อยากจะตามรอยก็มากันได้นะครับส่วนใครที่ชมคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วูดดี้แล้วก็ช่องไปกินไปเที่ยวของเราด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามกันนะครับ